โอเคครับสวัสดีคุณฮะอยู่กับผมแบทนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังลง ไอเอ็นฟินิกับไอคนดูเนาะเฮ้ยเมาส์ผมหายเออกลับมาละ โอเค คืออ่า เอาลงเข้าใหม่ อ่าคือสื่อจะมีการโหวตเข้ามาใหม่ฮะนั่นคือโหวตไอ lucky ไอ ticket banner ใช่ไหม อ่าจะมีแบบไอมีโอกาสได้ rare คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Epic สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Legend สองเปอร์เซ็นต์ Mythic ศูนย์จุดห้า แล้วก็ Secret ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ นี่ทุกคนก็รู้นะครับว่า Secret มีโอกาสได้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมื่อก่อนจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ แล้วคราวนี้คือ Secret Pity น่าจะ Secret Pity แหละ เดี๋ยวขอไปอ่านอีกทีนึงนะขอไปแปลไทยหน่อยว่าน่าจะเป็นหน่วยลับใช่ไหม ใช่ Pity Pity rate หรือการันตี เรียกว่าการันตี สองพัน summon ฮะ อ่า สองพัน summon โอเคที่ผมเรียกไปว่า W เพราะว่าผมยังไงพวกเราก็เกิน สองพัน อยู่แล้วในการสุ่ม คืออย่างนั้นก็ได้ Secret นะฮะหนึ่ง ว่าเขามีระบบการันตีระบบระบบความน่าสมเพชนะฮะ เออไอพวกพวกดวงไม่ดี ระบบที่ มันก็ดี แต่ก็คนไหนสภาพผมก็เป็นระบบที่ดีสำหรับผมนะครับเพราะระบบความน่าสมเพชของตัวเองนะฮะ แล้วก็การแลกเปลี่ยน ticket การสุ่ม banner ไอ้สิบ lucky ticket ที่ไอ้ เอ่อ banner summon ใช่ไหมน่าจะเป็นสิบ ticket สิบไอ ไอสิบ lucky summon น่าจะ summon ได้หนึ่งครั้ง น่าจะนะ ก็คือถามว่ามันโอเคไหม summon สิบ ticket ใช่ไหมถ้าสิบ ticket summon ได้หนึ่งครั้ง หรือหรือหรือสิบครั้งไม่รู้นะ แต่น่าจะแต่ผมก็เดาน่าจะหนึ่งครั้ง ร้อยห้าสิบ gem ไอเอ่อ lucky หนึ่งร้อยสิบ gem สามารถแลกได้ ครั้งครั้งละครั้งละไอสิบ ticket สิบ luck luck ticket อ่า อันนี้สักหนึ่งครั้งแล้วก็คือ limit max ไอการ ไอ lucky ticket การการแลกนะ คือห้าร้อย โอเค ผมว่าผม W ได้อยู่ เพราะว่ายังไงใช้ ticket สุ่มมันน่าจะดีกว่าการใช้เพชรสุ่มแบบสุ่มเร็วๆนะครับเพราะว่าเพชรตอนนี้มันเฟ้อมากๆ ก็คือ ห้าร้อยใช่ไหม คือถ้าแบบไอ้มันสุ่มในสิบ ticket เท่ากับสุ่มได้หนึ่งครั้ง ก็สักประมาณหนึ่งร้อยก็ได้สิบครั้ง ก็ประมาณ ไอ้สิบครั้งอ่ะห้าครั้งห้าครั้ง ก็ห้าครั้ง อืมห้าครั้งของสิบรอบ ก็ก็ทั้งหมดก็ เออไปหนึ่งนะ สิบใช่ไหมสิบก็ห้าสิบโอเค ก็เท่ากับว่าเราสุ่มได้ห้าสิบครั้งก็คือวันหนึ่งก็มันจะมีวิธีการหา ticket อีกแบบหนึ่งนี่คือวิธีการแลกคือเอาเราเพชรมาแลกแล้วก็วิธีการหาก็ยังไม่รู้ว่าหายังไงแล้วจะหาจาก portal portal ใหม่มานะ ก็คือก็แลกถ้าเราเพชรมาแลกอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ไอ ก็คือห้าสิบครั้ง ห้าสิบครั้งห้าปี ก็ถามว่าการได้ใช้ห้าร้อยสุ่มไปไปแลกห้าร้อยต่อหนึ่งวันเนี่ย เขาเขียนว่าวันวันละห้าร้อยนะ ก็คือ สิบชิ้น ก็คือห้าสิบครั้ง ห้าสิบคูณร้อยห้าสิบ เท่ากับเจ็ดพัน เจ็ดพันเพชรต่อวันหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือจะได้ห้าไอ้ห้าร้อยแน่นอน ก็คือหาเจ็ดพันเพชร ต่อวันนะหนึ่งหนึ่งวันคุณต้องหาเจ็ดพันเพชรเพื่อมาแลกกับวันนี้ หรือ ก็คนไหนมีเพชรเยอะอยู่แล้วเพชรเป็นแสนก็มันแลกได้ชิวๆแล้ว เมาเมากูหายอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็คือถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่น้ำมูกไหลครับประเด็น วันนี้ไม่เปิดกล้องนะน้ำมูกไหล อ่ามี วี พี ในตอน วี พี ไอ้รถ รถยี่สิบ อันนี้ผมขอขอแป๊บนึงนะ นี่ใช่ไหม ขอก๊อปไปทำสเลทหน่อยนี่อ่านไม่ออกจริงๆ พี่เมาส์เมาส์เมาส์เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อหนึ่ง banner มีมีมีวันคือยี่สิบเอ็ดวัน วี ไอ พี ยังยังมีส่วนลดโอเค วี ไอ พี น่าจะน่าจะมีส่วนลดจาก จากไอจากสิบอันน่าจะเหลือแค่ เหลือแค่แปดมั้งน่าจะแปดจากจากหนึ่งครั้งก็เหลือแค่แปด ticket มาเนี่ย อาจจะเป็นการลดชั้นใช้เพชรก็ได้ก็คือก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็คือง่ายๆว่าลดอาจจะลดไปมากกว่าลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดแบบจากหนึ่งร้อยลดไป ก็ลดไปยี่สิบมานะ เออจากสิบครั้งเนี่ยต้องต้องใช้แบบหนึ่งร้อยอันอาจจะลดไปยี่สิบมานะยี่สิบกว่าแล้วก็ยี่สิบเลย แต่คือระบบก็โอเคนะที่คือระบบนี้แต่คือการหา ลักลัก lucky loot อาจจะอ่านว่า loot ticket หรือเปล่าหรือว่าอ่านว่า luck ticket ผมผมเรียกว่า luck ticket มันจะง่ายกว่านะอ่าตัวนำโชค luck ticket จริงเลย luck ticket ก็คือน่าจะหาจาก portal อาจจะมีอีเวนต์ portal ใหม่แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีวิธีการหายังไงบ้างนะแต่คือ เมื่อวานก็มีการปรับนะฮะไม่ใช่การปรับการโหวตให้ปรับนะฮะก็คือเขาจะโหวตจากการที่ว่าสอง portal ไอ rate epic เน็กเน็กเน็กสองเรียกว่าเน็กอัปเดตสองไอ portal rate ไอ portal ไอ rare epic legend จะเหลือสิบห้า wave mythic เหลือยี่สิบ wave secret เหลือยี่สิบห้า wave secret ไอ change สองจุดห้า เวอร์ยูไอ อันนี้จะเป็น portal อัปเดตหน้ามั้งอืม ก็คือก็การอัปเดตที่ดีฮะก็คือการถามไปก็โอเคนะคือทุกคนก็ตอบว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวก็ต้องมีน่าจะเป็น portal แหละแต่การสุ่มก็โอเคนะคือเปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นตอนนี้ทุกคนก็รู้นะว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็คือเยอะแน่นอนฮะศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เยอะกว่าเยอะกว่าตัวไอ้ปกติ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเป็นไคจูก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ป่ะ แต่คืออันนี้เป็น banner น่าจะมีไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมี pity rate ด้วย เออ ก็คือไอ ไคจูน่าจะเชี่ยกว่า เพราะว่ามันไม่มี pity rate แต่นี่มี pity rate ฮะ ก็คือคนไหนแบบเตรียมเตรียม roll แล้วเยอะก็ เตรียมพร้อมเลย แต่ว่าแน่นอนว่าคุณแลกได้แค่เพียงห้าร้อยต่อวันนะ แต่คุณต้องแบบไปลงหาพอทงพอท่อลงหาพวก ไอ้ ticket lucky ticket แทนมานะ โอเค แต่ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะก็ผมก็มาพูดแค่นี้แล้วกัน เออ ก็การอัปเดตก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเห็นภาพชัดขนาดไหนนะ ก็ดูสภาพฮะ อืม ไปฮะ เจอกันฮะ อัปเดตหน้าก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย